สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะพาน้องหมามารวยไปทำหมันที่คลินิกคุณหมออ๋อแถวตลิ่งชันนะคะ ก็ ตอนไปเจ้าเรานะคะตอนไปส่งน้องที่คลินิกเนี่ย ก็รู้สึกสงสาร เพราะว่าน้องไม่เคยโดนขังนะคะแล้วก็ไม่เคยงดน้ำงดอาหารขนาดนานขนาดที่ขนาดนี้ เพราะว่าน้องมารวยเนี่ยเป็นคนที่เป็นหมาที่ ค่อนข้างที่แบบกินจุอะทุกคนคือแบบ คือกินไม่หยุดกินทุกอย่างเลย กินทุกช่วงทุกเวลานะคะ ก็ น่าจะโวยวายนิดนึงอะค่ะที่คลินิก แต่ว่าเดี๋ยว เราไปส่งน้องไว้9:30ค่ะ แล้วเดี๋ยว4 โมงเย็นเราจะไปรับน้องที่คลินิกค่ะ แล้วก็ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะน้องหมามารวยก็รับมาไว้ที่บ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ น่าจะง่วงนอนแล้วก็หิวข้าว เดี๋ยวรอสักประมาณ6 โมงเย็นค่ะ เดี๋ยวเราจะถึงจะให้อาหารน้องมารวยนะคะ เพราะว่าหมอบอกว่าถ้าให้หลังทันทีเนี่ยน้องอาจจะอาเจียน เพราะว่ามีฤทธิ์ของยาอยู่นะคะ ก็นี่ ได้บัตรนัดมาแล้วนะคะ เป็น บัตรนัดของน้องมารวยที่เดี๋ยวคุณหมอนัดตัดไหมอีกทีนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าหลังจากหมดฤทธิ์ยาเนี่ยมารวยนะคะ จะซุกซนเหมือนเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ มารวย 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 ง่วงนอนเหรอ มีลำโพงด้วย อ่ะพักผ่อน มานี่มา ว้าวหยุด โอเค เอาขนม ง่วงนอนง่วงนอน อ้าว อ้าว ก้มลงสิ ก้มลง ขนมติดอยู่คออ่ะ อันนี้เฮียวอ่ะ อันนี้แม่ของมารวย อ่ะ มารวย ติดอยู่คอก้มลง ไม่ก้มลงสิ มารวย อ่ะ นั่งลง เก่งมาก อ่ะ เดินเล่นเร็ว มา ชนชนชน ไปเดินเล่นปะ ออกกำลังกายหน่อย แผลจะได้หายเร็วๆมารวย กลับ เหนื่อยไหม เสียงมารวย ไม่เป็นไรอ่ะ